บ่อน้ำที่เราใส่น้ำตรงนี้มันจะลึกแค่หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร ความกว้างหกสิบเซนประมาณนี้เลย หลังจาก น้ำมันลดลงไป ช่วงนี้ก็ฝน ฝนเริ่มหยุดไปบ้าง ช่วงหนึ่งฝนตกหนักเนาะ มันก็เต็มเลยตอนนี้ผักบุ้งกำลังงาม เอาผักบุ้งนี่ก็มีกบแล้วนะ มีกบ มีปลา ปลาหมอนะคะ เลี้ยงปนๆไปกับกบ มันก็สามารถอยู่กันได้ เพราะในมันลึกหนึ่งเมตรนี่กบมันกระโดดไม่ได้ เพราะนั้นทำคลอง ทำคลองบ่อหรือว่าเก็บ น้ำ ไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแบบนี้ก็ได้นะ มันสำหรับคนที่มีเนื้อที่น้อยๆนะคะ ทุกคนก็ลองทำดูก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะ สำหรับเราเราก็คิดประมาณนั้นเนาะ เพราะว่า อ่า ออกแบบมามันก็ชอบเลยอะค่ะ ทุกคนชอบเลย มันเนื้อที่มัน เล็กมันก็สามารถทำได้เก็บน้ำแบบนี้ได้เยอะเลยนะ น้ำ หนึ่งเมตรลงไปแล้วก็ความกว้างหกสิบเซน ความยาว ยี่สิบเจ็ดเมตรนะคะทุกคน เราทำแบบนี้ก็ไว้เก็บ น้ำไว้รดผักปลูกผัก สวนครัวปลูกพริกปลูกเขือปลูกแตงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าพอดีบังเอิญว่าฝนมันตกแล้วก็เอา กบมาปล่อย เอาปลามาปล่อย มันก็เลยกลายเป็นว่า กบกับปลาอยู่ด้วยกัน ทีนี้มาเก็บพริก พริกนี้ก็คือมันได้จากการรดน้ำช่วงหนึ่งมันจะเป็นหน้าแล้งอะนะ ช่วงสงกรานต์นะ ก็ปลูกไว้ก็เอาน้ำจากคลองนี่แหละที่เอามารดเนี่ย พริกใบงามงามนะ แล้วก็เคล็ดลับในการปลูกพริกของเราก็จะประมาณปลูกพริกลงไปแล้วก็เอาไข่ไก่นะคะทุกคน ไข่ไก่ฝังไว้ใน ใน ในหลุมของพริกอะเนาะ พอไข่นั้นนะมันเน่าแล้วมันก็ เป็นปุ๋ยนะทุกคน แล้วก็ใบมันดกมากเลย แล้วก็พริกก็เยอะมากเลยต้นเดียวนี่ก็ถือว่า เก็บไม่หมดเลยแต่แต่ละรอบอะนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็มีดอก เดี๋ยวมันก็มีลูกอยู่อย่างนี้ให้เก็บเนาะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูไข่ลูกหนึ่งเนาะ ก็ไม่ได้แพงใช่ไหมคะทุกคน ก็ปลูกพริกแล้วก็ใส่ไข่ลงไปลูกหนึ่ง พอไข่นะมันแตกเนาะ ไข่นานๆมันเน่ามันแตกไปก็จะกลายเป็นปุ๋ย อันนี้ก็คือเราก็ทำแบบคือทำเองอะ ทำกินเองอะนะคะทุกคน พริกขี้ การทำเกษตร สิ่งหนึ่งที่ได้รับก็คือสงบ เงียบสบาย มีเวลาให้ตัวเอง เป็นเจ้านายของตัวเองมันอิสระภาพกับเวลามากๆเลย วันนี้ก็จะปู กระสอบช่วงนี้ฝนตก แถวโซนภาคใต้ตอนล่างฝนจะตกรอบเย็น สี่โมงอะละฝนก็จะตกทุกวันเลย มาดูอีกทีขอบบ่อเราน้ำมันก็จะเซาะดินที่มันสูงถลายลงไปที่บ่อ ก็เอาผ้ายางผ้ากระสอบเอามาคลุม เพื่อไม่ให้มันดินถลายลงไปที่บ่อ เดี๋ยวมันลงไปที่บ่อ บ่อเราก็จะสูงบ้างต่ำบ้าง มันก็จะระดับน้ำมันไม่เท่ากัน ก็เลยมาคิดได้ว่ากระสอบมันก็มีก็เอามาใช้ประโยชน์เสียก็คลุมดินไว้ เกิดมันน้ำมันเซาะดินลงมามันถลายตัวนี้มันก็จะกั้นไว้อีกทีหนึ่ง มันก็ลงไม่ถึงขนาดขอบ ลงไปในขอบบ่อเราได้เนาะ ประมาณนั้นก็เลยคิดได้แบบนี้ เวลาทำเกษตรมันจะค่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะ คิดได้อย่างไรก็เอาอย่างนั้นทำไปก่อน เพราะว่าในความรู้องค์ความรู้ของการเกษตรมันไม่มีอันที่ตายตัวแล้วก็สิ้นสุดนะคะทุกคน คิดได้อย่างไรก็ทำเช่นนั้น วันนี้ก็คิดว่าเออ มันน่าจะเป็นประโยชน์ ช่วงฝนตกนี่ก็เอาผ้ากระสอบที่เหลือมาคลุมก้อนหินวันก่อนขุดขึ้นมา ในบ่อก็จะมีแต่ก้อนหินก้อนเล็กมั่งก้อนใหญ่มั่งก็จะเอามาทับมาเต็งไว้เพื่อไม่ให้ลมพัดลมลมลมพัดผ้ายางที่เราคลุมนี้ จริงๆมันเป็นกระสอบมันไม่ใช่ผ้ายางนะ แต่จริงผ้ายางนะจะปูซื้อมาจะปู จะปูสระก็ยังไม่ได้ปูเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตก อยู่ในสวนนี้ สามสิบ ไร่ปลูกสารพัดพันไม้ปลูกแต่ละวันแต่ละมื้อนะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน แต่ที่ทำมาเล็กๆน้อยๆเนาะมันก็ค่อยๆเติบโตนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นในการทำงาน ถ้าใครยังไม่ผ่านกฎการสร้างรายได้อะไรก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะทุกคน ไม่ว่าเพื่อนจะเหนื่อยหรือเราจะเหนื่อยแต่ความสุขก็ขอให้ทำงานแบบมีความสุขกันแล้วกันเนาะ วันหนึ่งเราก็คงจะตอบโจทย์